ข้าวสวย ข้าวจี ข้าวปุ้น นู่นใต้ตู้ข้าเชิญ ป้าตัง ไปดีๆก็ไปไปโก้ไปถอยเลย เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาถอยมาที่มา กินข้าว ปั้นอยู่ในปั้นของเราอ่ะมานี่เลย ตัวอย่างน้องเรากินที่นี่เดี๋ยวแม่จะให้เดี๋ยวก่อน โอ้เราแล้วเนาะ เอากระผัดไง นี่นี่นี่ อ่า สวยอ่ะ อืม จีแบ่งกันสิลูก Perfect very good Perfect very good ขอบคุณนะคะ Very อ้อน ข้าวจี โกโก้ ข้าวปุ้น ข้าวนึ่ง ข้าวผัด ข้าวปั้น เชอรี่ ข้าวตัง ข้าวสวย ถุงทอง หมดยังลูกปุ่น ไหนดูสิ อ๋อ ยังไม่หมด ข้าวปุ่นแมวมีไฟ นู่นข้าวจี ข้าวสาวอ้อน กินข้าว ป้าตัง ข้าวสวย นี่ถุงทองต้องกินข้างบน ถุงทอง <laughs> ขาดแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มีนะพี่ภาค แต่ตายไปแล้วหลายปีแล้ว ข้าวเหนียวก็มี แต่ตายไปแล้ว ตายหลายปีแล้ว ข้าวเหนียว นะพี่พี่ภาค ภาษาอังกฤษเมนูอ่านไม่ออก ข้างบนอ่านอะไรนะ perfect very good ใช่ไหม แปลว่าอะไร ไอ้ perfect very good เนี่ย